สวัสดีครับวันนี้ Mr. วัดจะมาวาดรูปอะไรเอ่ย
สวัสดีครับวันนี้มาวาดรูป จักรยาน รถถีบ
อ๋อ รถถีบโอเครถถีบภาษาบ้านๆนะครับมาดูเลยรถถีบ
วาดแบบง่ายๆเลย
รถถีบนะครับ มีเสียงเอฟเฟกต์หน่อยครับ
อันนั้นไม่ใช่รถถีบอันนั้นรถสิบล้อ
ครับ
วาดกลมๆวาดล้อมาก่อนวาดล้อกลมๆวาดล้อ
วาดล้อนะครับอย่าไปล้อเพื่อนนะครับไม่ดี
แล้วก็วาดล้อ
นี่ล้อนะครับไม่ใช่ตา
กลมๆ
น้องอาจจะเข้าใจผิด
นี่ล้อไม่กลมเท่าไหร่
จักรยานนี่ตกเขา
<laughs> จักรยานล้อเบี้ยว ใส่กลมๆ ใส่กลมๆ ขึ้นมาอย่างนี้เลยโอเคแล้วก็ มาอย่างนี้เส้นหนึ่ง มาอย่างนี้เส้นหนึ่ง
จักรยานขี้ดู
เป็นยังไงวะไม่รู้จัก ก็เป็นอย่างนี้นะเห็นไหม แล้วก็
อ๋อนี่เรามี sound effect นะครับพอเราวาดกันริมถนนกันวันนี้
แล้วก็ อันนี้มีที่แทนจักรยานแล้วก็มีเบาะ อันนี้เบาะที่นั่ง แล้วก็ อันนี้จะกลมๆ
นี่คืออะไรครับล้อที่สาม
แล้วก็อันนี้
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่จักรยานสามล้อสิ แล้วก็มีอันนี้ที่ปั่น ที่นี่ที่ปั่น ทีนี้ก็มีใส่โซ่ให้หน่อยเอ้ยไม่ใช่โซ่
ไม่ใช่วัดเพี้ยนแล้วครับใส่โซ่
ใส่ซี่ล้อให้หน่อยก้านล้อก้านล้อ แล้วก็ล้อหลังนี้
นิสัยไม่ดีเลยนะการนี้นะ
ใช่ไหม
อ๋อการโล
อะไรวะมุกไหน ทีนี้ก็
เสร็จแล้ว
ใส่นี้เพิ่มเดี๋ยวได้
อ๋อยังไม่เสร็จ
ใส่ นี้เพิ่มไปนิดนึง ต้องไม่ใส่ยางนอกเพียต้องใส่ยางนอก
อ๋อยางนอก
อันนี้ใส่ยางนอกให้หน่อยใส่ยาง
ยางนอกก็เบี้ยวตามต้องล้อเลย ว่าจักรยานแต่มอเตอร์ไซค์นี้
ใส่ยาง แล้วก็จะมีตรงนี้
นังสลอนเลยครับ
ตรงนี้จะมี
สลอนเลยนะนี่ก็เรียกอะไรครับ
บังโคลน
อ๋อบางโคลนไม่เห็นดูยังจักรยานกันเนี่ย
โอเค
จักรยานขี้โดกเสร็จแล้วครับน้องๆ
จักรยานง่ายๆโอเค